รีวิวอะไรให้มันหลากหลายนะครับโดยเฉพาะของสะสมที่อยู่ในห้องผมเนี่ย <laughs> อยากจะเอามาระบายรีวิวเรียงตัวเรียงตัวเลยนะครับก็วันนี้ก็มาอีกหนึ่งรายเกมนะครับก็เป็นเกมที่เราก็ได้ทำคอนเทนต์นะครับบันทึกบันทึกภาพเกมแล้วก็ลงช่องในเกมของเราด้วยนะครับอ่านะใครที่สนใจก็ไปลองติดตามดูเป็นแนวทางในการเล่นได้นะครับผมแต่ก็ เล่นทิ้งไว้แล้วนะครับสำหรับเกมที่วันนี้ ที่เราจะเอามารีวิวก็คือ Final Fantasy นะครับเป็นภาคเจ็ด Remake นะครับผมก็เอาวันนี้ที่จะเอามารีวิวก็เป็นของสะสมนะครับเป็น figure นะฮะแล้วก็เป็นหุ่นนะครับผมสำเร็จรูปนะครับเผื่อใครอยากเป็น ใครที่เป็นแฟนนักสะสมนะครับ สำหรับซีรีส์เกมนี้ก็ควรจะมีติดบ้านเอาไว้นะแนะนำเลยนะครับลายที่จะมารีวิวในวันนี้ก็คือนะครับ นี่เลยนะครับผม เพอัตไคนะครับผมเป็นเพนเพอัตไคงานจีนนั่นเองนะครับผมเผื่อใครสนใจก็ตัวนี้เลยนะฮะแนะนำนะครับผมสำหรับใครที่กำลังเล็งๆมองหาหรือว่ากำลังตัดสินใจอยู่ว่าจะซื้อดีไหมนะครับสำหรับงานจีนเจ้างานเพอัตไคตัวนี้นะฮะก็ เดี๋ยวเราจะมาทำคลิปรีวิวกันก็เนื่องในโอกาสนะครับที่ผมเองก็เป็นแฟนของ Final Fantasy ระดับหนึ่งเนาะนะครับในช่องก็ได้ทำการลงคอนเทนต์ตัวนี้ไว้ด้วยนะครับเผื่อใครยังไม่ไม่เคยดูก็ไปลองหาดูกันได้นะครับผมในช่องมีมีไว้อยู่นะฮะที่ลงเป็นเกมเอ่อ Final Fantasy เจ็ด Remake นะฮะ ก็ตัวนี้อาจ หลายคนอาจจะรู้จักกันดีนะครับก็เป็นทีฟาล็อกฮาร์ดนะฮะตัวเอ่อเป็นนางเอกได้ไหม <laughs> ได้จะได้แหละอ่าครับผมเป็นนางเอกของคาวนะครับผมตัวตัวเอกตัวดำเนินเรื่องหลักของ Final Fantasy นะครับผมทั้งภาคเจ็ดดั้งเดิมแล้วก็เจ็ด Remake เลยนะครับผมอ่ะก็ตัวนี้เป็นงานของเพจใครนะครับใครๆก็ อ่าสนใจนะครับตัวนี้นะครับแต่ว่าบางคนอาจจะยังไม่มั่นใจในงานในคุณภาพของงานจีนนะวันนี้ผมจะมารีวิวให้อีกเป็นเสียงหน้า
กล่องนะครับด้านหนึงนะ
อ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตปรับมุมกล้องนิดนึงนะครับผมก็ด้านหน้าประมาณนี้ ปึ๊บอ่ะนะครับผมก็ลวดลายด้านหน้าก็เป็นลายของทีฟ้านะครับตัวนี้ไม่มีไม่มีโลโก้นะครับก็ถ้าเป็น พี เอส ใครนะครับงานแท้ก็จะมีเออเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นโลโก้โลโก้เป็นสามเหลี่ยมสีแดงตรงนี้นะครับแล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วยแต่อันนี้เป็นงานจีนนะก็เลยไม่เขาเขาคงไม่ได้ทำมานะครับผมก็รวมๆก็ หน้าปกอะไรก็คล้ายๆกันนะครับผม ปกนี้ผมไม่แน่ใจว่าถ่ายจากสินค้าจริงไหมหรือว่าเป็นปกที่ ดึงมาจากในเกมนะฮะแต่ว่าไม่แน่ใจนะครับแต่ก็โดยรวมก็คือองค์ประกอบโดยรวมคือดูดีนะครับแล้วก็สวยดีนะครับผม อ่ะนะครับแล้วก็ ด้านในกล่องนะครับผม ก็เป็นเป็นกล่องแบบ Windows นะครับสามารถเปิดได้นะแล้วก็ข้างๆก็เป็นลาย พี เอส ไคนะครับชื่ออ่า พี เอส ไคนะครับผม Action Figure นั่นเองนะครับตัวนี้จะเป็นชื่อ Tifa Lockhart นะครับโอเคแล้วก็อันนี้ ก็จะเป็นประวัตินะครับเป็นประวัติเป็นพวก คิว ซี ต่างๆนะครับแล้วก็เป็น รูปของ TIFA นั่นเองครับ ตัวนี้ผมได้ทำการรีวิวไปแล้วตัวหนึ่งนะครับของค่าย พี เอส ไคก็คือเจ้าตัวดันเต้จากเกม Devil May Cry นั่นเองใครที่ยังไม่ไม่เคยดูก็ลองไปดูกันได้นะครับผมก็ลงไปแล้วนะครับสำหรับตัวนี้นะฮะแต่ว่าวันนี้ก็จะมาในตัวของตัวละครผู้หญิงแล้วกันเนาะนะครับผมเดี๋ยวเราไปดู ของด้านในกันนะครับว่า มีอะไรบ้างโอเคครับตอนนี้ก็ได้ทำการ แกะสินค้านะครับเป็นที่เรียบร้อยโดยรวมนะครับก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเนื้อพลาสติกอาจจะมีส่วนที่เหลืองบ้างนะครับแล้วก็มีส่วนที่เหมือนสีเขาทำออกมาได้แบบ ไม่ค่อยตรงใจเท่าไหร่นะครับอย่างตรงนี้จะเห็นสังเกตได้อย่างชัดเจนเลยนะครับว่าสีมันเห็นไหมมัน แทบจะเหลืองไปนิดนึงนะครับไม่แน่ใจว่าเป็นการจัดเก็บสินค้าที่ยาวนานของเขาหรือเปล่านะครับ ในการ เก็บสินค้าของเขาเนี่ยว่ามันผ่านช่วงเวลาระยะเวลาเนี่ยมันนานแค่ไหนนะครับซึ่งสินค้าตัวนี้ก็เป็นสินค้าจากต่างประเทศนะครับซึ่งในไทยก็น่าจะมีขายแล้วมั้งนะฮะแต่ราคาก็ไม่แน่ใจว่าจะถูกเท่านี้ไหมนะครับแต่โดยรวมคือความคุ้มค่าเนี่ยคือดีนะครับ ก็ปัญหาส่วนหนึ่งนะครับที่ผมเจอนะครับก็คือแขนนะครับแขนตัวนี้นะครับ จริงๆนะครับแขนแขนช่วงนี้ครับผมตอนที่ผมได้มานะอันนี้คือข้อเสียของหุ่นตัวนี้นะผมขอเตือนไว้ก่อนเลยว่า คิว ซี มันอาจจะต่างกันนะครับในแต่ละตัวจริงๆแขนข้างนี้นะครับมันจะอยู่ข้างนี้แล้วก็แขนข้างนี้มันจะอยู่ข้างนี้นะครับผมซึ่งไอตัวนี้กับตัวนี้นะครับมันคนละส่วนกันนะครับตัวนี้มันจะไปอยู่ข้างนี้นะครับมันจะเป็น ชิ้นเดียวกับตัวปลอกแขนตรงนี้นะครับแต่กลายเป็นว่าผมไม่สามารถดึงตรงนี้ออกมาได้นะครับถ้ามีเวลาก็คงต้องคว้านออกนะครับซึ่ง จริงๆนะครับเนี่ย แขนฝั่งนี้มันจะไปอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็ตรงนี้ไปอยู่ด้านหลังแต่จริงๆแขนตรงนี้มันจะต้องอยู่ด้านหน้านะครับแล้วก็อันนี้ไปอยู่ด้านหลังนะครับซึ่งมันสลับกันตัวนี้ไปอยู่ตรงนี้ตรงนี้ไปอยู่ตรงนี้แทนนะครับซึ่งผมก็ต้องดึงออกมาแล้วก็แก้นะครับเพื่อให้มันตรงต้องไป ไปดึงนะครับแล้วก็ก็แก้ออกซะนะครับมันจะได้ตรงตรงตามต้นฉบับเขานะครับผมอ่ะนะครับเรามาพูดถึงตัวตัว figure ตัวนี้นะครับมีส่วนสูงที่ผมรู้สึกว่ามันสูงอยู่นะประมาณเกือบ เกือบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองเซนอะนะครับก็สูงสูงนะครับถ้าใครที่ลองซื้อมาลองจับดูอาจจะรู้ว่ามันอาจจะสูงหน่อย ก็นะครับประมาณนี้นะครับหน้าตาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับแต่ว่าตรานี่คือดูแบบ มันดูแบบลงสีมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะสำหรับผมนะอ่านะฮะ ก็ถ้าใครมีฝีมือก็ลองไปแก้กันได้นะครับแต่ว่าช่องทางอื่นๆมีเยอะนะครับในการซื้อหัวมาใหม่นะครับซื้อมูที่ว่าเขามูไว้อย่างดีครับทำสวยๆก็คือสามารถ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ หรือไม่คุณจะ เอ่อผมมีอีกตัวหนึ่งเป็นงานแท้นะครับซึ่งมันสามารถเอาหัวเนี่ยมาเล่นกันได้นะครับผมมาเปลี่ยนได้แต่สีมันจะไม่ตรงกันนะครับซึ่งตัวนี้มันก็ออกมานานแล้วแหละนะครับผม อ่าก็ detail รายละเอียดก็นี่ครับเนี่ยก็เป็นช่วงชุดชุดของ TIFA นะครับช่วงกล้ามหน้าท้องอะไรนี่คือเขาทำมาดีนะเป็นงานจีนที่ผมรู้สึกว่าเออเขาลงทุนนะครับเนี่ยด้านหลังก็ในประมาณนี้นะครับสีก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับเดินลายอะไรก็ก็ดีนะครับแต่ความต่างของเนื้อพลาสติกก็จะทำให้เรารู้ได้เลยนะครับว่ามันไม่เหมือนกันนะครับในงานจีนนะครับ ก็ ความต่างของพวกช่วงช่วงที่ว่าเป็นช่วงเนื้อนะครับพลาสติกอะไรนี้ก็มันต่างกันนะครับ ระดับหนึ่งนั่นเองนะครับ ก็มาหัวนะครับสามารถหมุนได้นี่สามร้อยหกสิบนะครับจอยอะไรเขาทำออกมาค่อนข้างดีนะ ไม่ใช่แบบเป็นจอยกะโหลกกะลาเลยนะ แต่ว่าอันนี้คือจอยแบบอย่างดีเลยนะ มันเสียงเนี่ยดังแก๊กเลยเดี๋ยวดูแขน เนี่ยเป็นระบบข้อต่อดังปุ๊บ เนี่ยนะครับปุ๊บกึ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 บเนี่ยเป็นจังหวะของมันเลยนะครับ ก็เป็นนี้เป็นช่วง ช่วงจอยของเขาก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับผมสามารถดึงขึ้นนี่ดึงขึ้นดึงขึ้นสุดได้ประมาณนี้เลยนะครับแขน แล้วก็พับลงเป็นจังหวะแล้วก็เนี่ยหมุนหมุนได้สามร้อยหกสิบองศาเลยนะครับ ซึ่งดีมากนะครับ ใครที่จะเอาไปจัดเป็น action pose ถ่ายรูปอะไรนี่คือดูดีนะครับผมแขนก็พับนี่พับได้อย่างนี้เลยนะครับ แล้วก็ ตรงนี้เป็นมือนะครับ มือนี่ก็สามารถงอลงได้งองอขึ้นงอลงได้อ่านี่ครับมันสามารถหมุนนี่ครับอย่างนี้นี่สามร้อยหกสิบนะครับ แล้วก็มันสามารถนี่พับลง พับลงพับขึ้นนะครับมันจะมีตัวปรับของมันอยู่นะฮะ นี่พับลงพับขึ้นก็เป็นจังหวะของเขานะครับผม นี่ก็ทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะครับ ตามมาตรฐานนะครับ ตัวนี้เป็นงานที่เขาก๊อปมาโอเคเลยนะครับ ราคาก็ดีด้วยสำหรับสายถ่ายรูปนะครับ ไม่เน้นราคาไม่เน้นแท้ก็แนะนำนะครับผมข้างนี้ก็ทำได้เหมือนกันนะครับนี่เวลาปรับ ปรับมือดึงขึ้นดึงลงคือเนี่ยมันทำได้อิสระเลยนะครับจอยก็ทำมาดีนะครับ แล้วก็ส่วนกระโปรงนะครับ ก็ทำออกมาได้นะฮะดีนะครับตรงตามต้นฉบับนะครับผม ดีนะ งานก๊อปนะครับสำหรับใครที่สนใจนะ อันนี้ไม่ค่อยสนับสนุนเนาะแต่ก็มันเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะกันนะก็ อ่านะครับเผื่อใครสนใจนะครับ ก็ใครที่อยากลองเล่นงาน Play Art ใครแต่ว่าแบบ อ่างบปริมาณอาจจะไม่มีนะครับ แล้วรู้สึกว่าราคามันอาจจะไม่ตอบโจทย์คุณนะครับ ว่าอาจจะไปซื้ออย่างอื่นนะฮะได้เยอะกว่านะครับ ก็ตัวนี้ ก็มีอีกหนึ่งทางเลือกนะครับสำหรับนักสะสมนั่นเองนะครับ ผมก็ขาก็ยกได้นี่สุดเลยนะครับ สำหรับใครที่ชอบ character TIFA เนี่ยซื้อไปเก็บได้นะครับผมไม่จำเป็นต้องซื้องานแท้ก็ได้นะ ถ้าคุณงบงบคุณไม่ไม่ถึงนะอย่าไปฝืนก็ได้ครับผมแนะนำแนะนำเนี่ยตรงนี้ขาตรงปลายเท้าก็อ่างอได้นะครับ เวลาคุณจัดจัดท่าก้มท่าเงยอะไรเงี้ยได้หมดเลยนะครับผมเวลาจัดท่าก้ม จัดท่าแบบ เขาเรียกอะไรท่าท่าวิ่งท่าออกตัวอะไรเงี้ยสามารถคือทำได้ครบจบเลยนะครับนะครับ เสียงเนี่ยดูดิเสียงเสียงของเนี่ยนะการการขยับ การเนี่ย การเล่นกับจุดข้อต่อต่างๆ คือมันแน่นนะครับ ไม่ใช่แบบหลวมๆกระลองกระลองนะเนี่ยมันจะเนี่ยนะคุณจะได้ยินเสียงก๊อบแก๊บก๊อบแก๊บเนี่ยเนี่ยเนี่ย ก็คือช่วงช่วงล็อกอะไรคือเขาทำมาค่อนข้างดีนะประมาณนี้ตัวล็อกอะไรนี่ก็ทำออกมาได้ดีเลยนะครับผม โอเคอ่ะประมาณนี้แล้วกันสำหรับตัว TIFA นะครับ เดี๋ยวเราไปดูของที่ มีในกล่องนะครับ ว่าเราจะได้อะไรมาบ้างนะครับ แต่หลักๆ คือเราได้ Action Base ด้วยนะก็ค่อนข้างดีเลยนะฮะ ก็งานงานเอ่อ เพ เอส ไคนะครับช่วงหลังๆเขาจะแถมเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะอ่า อ่า stand อ่ามาให้ตั้งด้วยนะครับเฉพาะงานยุคใหม่ๆเนาะงานหลังๆนี่เมื่อก่อนไม่ไม่ค่อยมีนะครับ อ่ะต่อมาเราจะมาดู อ่ะมือนะครับเป็นชุดมือนะครับที่เราจะได้ ในกล่องนี้ก็ทาสีออกมาได้ดีนะ ดีไม่ค่อยเลอะเท่าไหร่นะครับก็ โดยรวมคือผมให้ผ่านแหละนะครับสำหรับงาน พี เอส ไคงานจีนตัวนี้โดยรวมหลายๆอย่างองค์ประกอบอะไรเงี้ยมันมันค่อนข้างจะดีนะครับทำออกมาสวยเลยนะครับ ตรงที่เขาให้แท่นเสียบมือมาด้วยนะเนี่ยคุณสามารถดึงเนี่ยแล้วก็เอามาเสียบตรงนี้ได้นะครับเนี่ยกันกันไม่ให้ชิ้นส่วนมันหายนั่นเองนะฮะอันนี้ดีอันนี้ดีนะครับผม ต่อไปนะครับผมเป็นหน้าที่สองของทีฟานะครับผม ก็เดี๋ยวขออนุญาตแกะออกมานิดนึงนะครับผมอ่ะนี่ครับ อันนี้คือเหมือนเป็นหน้าแบบเขากำลังแบบเข้มขรึมนะฮะก็แอบรู้สึกว่าลงสีมาไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับผม นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวมีเดี๋ยวมีเปรียบเทียบแน่นอนนะครับผมเพราะว่าผมมีอีกตัวหนึ่งนะครับ หน้าเขาดูแบบมันดูปลอมไปนิดนึงนะ <laughs> อ่ะส่วนวิธีเปลี่ยนหน้านะครับก็เราก็จะดึงผมของทีฟาตรงนี้ออกนะครับนี่ดึงดึงดึงผมตรงนี้ชะงอยหน้าอันนี้ครับแล้วทีฟาก็จะเป็นคีโมนะครับเป็นมะเร็งนะครับระยะ อ่าที่สามก็ว่ากันไปนะครับผม ก็เดี๋ยวเราจะมาดูความต่างของหน้านี่ฮะอันนี้คือหน้าที่ใส่ดั้งเดิมนะก็จะมีแบบ อ่านี่นี่นี่อันนี้คือแบบยิ้มนะฮะอันนี้คือแบบ แบบเหมือนมันจะโกรธโกรธขึ้นมาหน่อยนึงนะอันนี้คือแบบยิ้มนะฮะ ก็ดูดีนะแต่ว่ามันก็ยังไม่ไม่ตรงใจครับผมเดี๋ยวลองใส่แบบหน้าโกรธกันนะฮะว่าจะเป็นยังไงคิ้วนี่แอบทาแบบไม่ตรงกันอยู่นะมีเกินมาบ้างนะครับก็เข้าใจได้เข้าใจได้โอเคครับเดี๋ยวลองใส่เข้าไปดู ก็ใส่เข้าไปในช่องเดิมนะครับผมแล้วก็เอาผมเนี่ยใส่ทับทับไปเลยทีนี้เหมือนวิกเลยนะเหมือนใส่วิกเลยนะครับผม อ่านี่ใส่เข้าไปอย่างนี้อ่าเห็นไหม ก็ดูดีไหมไม่รู้แต่ว่าก็ก็ทำมาให้นะครับผมก็ก๊อปตามงานแท้เลยนะครับงานแท้ให้อะไรมาก็งานก๊อปก็ให้มาเหมือนกันนะครับผมอ่ะ ก็โดยรวมก็ ก็ก็โอเคแหละ <laughs> แต่มันก็ยังไม่ตรงใจนะฮะยังไม่ตรงใจเท่าไหร่ไปลองหางานโมมาใส่ดีกว่านะครับผมแล้วก็ อ่ะส่วนต่อไปนะครับที่จะได้ก็คือในในตัวในส่วนของผมนั่นเองนะครับตัวนี้มันจะมี เอ่อผมมาให้เปลี่ยนด้วยนะครับผมนี่เป็นแบบนี้นี่ครับ อ่าตัวผมนี่คือไม่ได้เปลี่ยนถอดอันนี้นะแต่มาให้เป็นจอยตัวนี้เลยนะครับมาเสียบแทนหัวกันเลยนะครับผมให้มาสองแบบนะครับผมก็คือมีผมแบบ เรียกอะไรอ่ะ ผมแรกแรกๆมันจะเป็นแบบมันจะเป็นแบบเรียบๆนะครับแบบตรงมาอย่างนี้นะครับอ่ะแต่ว่าหัวที่สองก็จะเป็นหัวแบบนี้ อันนี้มันจะลอยลอยลอยไปหน่อยนิดนึงแล้วก็ไว้ตรงกลางนะครับตรงนี้มันจะลงลงกลางมาเลยแต่นี่คือมันจะเลี้ยวเห็นไหมมันจะเลี้ยวไปทางด้านซ้ายผมอะนะจะเลี้ยวไปทางนี้แต่ถ้าตรงอันนี้จะเป็นแบบตรงๆมาเลยนะครับปล่อยตรงมานะครับแล้วก็อันนี้จะเป็นเอ่อแบบ กำลังแบบพลิ้วไหวนะครับไว้ใส่ท่า action pose อะไรเงี้ยครับให้มันดูดีนะครับมันก็จะดูแบบเป็นพลิ้วไหวผมลอยอะไรเงี้ยครับผมประมาณนี้อ่ะก็ดีนะมันทำให้การ action pose อะไรเงี้ยมันดูไม่แข็งทื่อจนเกินไปนะครับก็มีหัวให้เปลี่ยนนะครับผม ก็นี่ประมาณนี้แล้วกันนะครับเดี๋ยวใส่หน้าทีฟาแบบสวยๆไปก่อนนะครับผมแล้วเดี๋ยวค่อยค่อยว่ากันอีกทีนึงนะฮะ ก็ผมอันนี้คือผมด้านหน้าของเขานะครับเนี่ยแนะนำแนะนำให้หางานโมนะครับผมมาเราจะมาดู ฐานนะครับฐานนี่ฮะเขาก็แยกมาให้ ค่อนข้างดีเลยนะครับอ่าฐานก็เป็นฐานแบบเป็นพลาสติกนะครับแต่ว่าเป็นแบบฝังน็อตน็อตเลยนะ ไม่ไม่ไม่ใช่แบบกะโหลกกะลานะนี่คือเขาทำมาให้อย่างดีเลยนะเหมือนงานแท้เลยอะนะฮะ ก็เนี่ยไว้จับท่าทาง action เอ่อคุณจะจับมัน ทาโวท่าอะไรก็เนี่ยแล้วแต่ใจเลยนะฮะนี่ตรงนี้ก็จะมี มีเป็นรูเป็นช่องครับใช้ใช้เนี้ยใส่เข้าไปได้เลยนะครับผมก็เล็งให้ดีนะครับ ก็ หาช่องแล้วก็เสียบเข้าไปได้เลยนะครับเป็น action base นะครับผม ก็ตัวนี้คุณภาพดีนะผมว่าคุณภาพมันค่อนข้างสวยเลยแล้วก็มันเอาไป ใช้กับหุ่นตัวอื่นที่คุณอยากจะเอามาจัดท่าทงท่าทางได้อย่างอิสระเลยนะครับเดี๋ยวผมจะตัดท่าให้นะครับแล้วก็จะมีตัวล็อกมาให้ถึงสองแบบเลยนะครับก็คือตัวเล็กกับตัวใหญ่มันให้ตัวใหญ่มาด้วยนะนะฮะเนี่ยแบบนี้นี่คือตัวเล็กเนี่ยนี่คือตัวใหญ่นะครับผมก็ไว้ล็อกกับ figure อ่ะอันนี้อันเล็กอ่ะเนี่ยอันนี้ไว้อาจจะไป pose ท่าแบบ เขาเรียกอะไรอ่ะแบบยืนยืนยืนเฉยๆก็ควรจะใช้อันนี้ก็ได้นะครับหรือว่าถ้าจะใช้แบบ เอ่อรัดแน่นหน่อยก็แนะนำให้เป็นตัวนี้นะเวลาออกท่าแบบเขาเรียกอะไรอ่ะแบบท่ากระโดดเตะท่าชกท่าต่อยอะไรเงี้ยแนะนำให้ใช้ตัวนี้ดีกว่านะครับมันจะล็อกไปแน่นกว่าตัวนี้ก็สำหรับ ไว้ยืนนะครับประคองใช้ประคองได้สำหรับอันอันใหญ่นะครับคร่าวๆอ่ะประมาณนี้เนาะไม่มีอะไรมากนะครับสำหรับการรีวิวในรอบนี้นะครับผมก็สวยนะครับดีนะครับดูดีนะครับใครที่ชอบ เอ่อซีรีส์เกมเอ่อ Final Fantasy นะครับก็แนะนำให้มีมีควรมีติดบ้านนะครับเพราะว่ามันดีนะครับคุณภาพดีด้วยแต่ถ้าใครงบถึงก็ไปจ่ายงานแท้กันได้นะครับสวยๆนะครับไม่แพ้ไม่แพ้งานจีนนะครับผมสวยกว่างานจีนอยู่แล้วอ่ะแน่นอนนะครับผมราคามันก็จะต่างกันด้วยนะครับผมก็เดี๋ยวขอลาไปด้วยกับท่า ภาพโพสต่างๆนะครับที่ที่ผมจะไว้ท้ายคลิปนะนะครับก็จะมีท่า action ต่างๆแล้วก็มี แนวทางนะครับในการเล่น figure ตัวนี้นะครับนี่มันสามารถยืนเองได้ด้วยนะเนี่ยเนี่ยผมไม่ได้จับนะเนี่ยมันยืนเองได้นะครับโดยที่ไม่มีอะไรมาพิงเลยนี่ครับฐานอยู่นี่ อ่าก็คือ balance เขาทำมาค่อนข้างดีนะครับผมก็นะฮะก็ขอฝากนะครับตัว TIFA ตัวนี้ไว้สำหรับคนที่สนใจนะครับก็ ควรควรซื้อติดบ้านไว้นะนะครับถ้าเป็นแฟน Final Fantasy นะครับหรือคุณแค่ชอบ character ก็ซื้อเก็บไว้ได้นะครับมันราคาดีนะครับผมแล้วก็ไม่ได้แพงมากนะครับราคางานแท้น่าจะอยู่ ห้าพัน หกพัน ได้นะฮะ ก็ถ้าเจอดีเจอดีหน่อยก็นะครับมือสองก็อย่างน้อยก็สัก สองพัน สามพัน นะอ่ะแต่ว่าตัวนี้ราคานี่คือแบบ ถ้าคุณเจอในช่วงจังหวะที่ดีนะก็ไม่ถึงพันนะครับแบบผมนั่นเองนะฮะลองสังเกตดูดีๆนะครับโค้ดพวกโค้ดที่ว่าจะลดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับ สิบสองเปอร์เซ็นต์ บ้าง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ บ้างลองหากันดูนะครับตามช่องทางธรรมชาติที่คุณซื้อนะครับลองพิมพ์ดูนะฮะถ้ามีก็จัดมาเลยนะครับผมอ่ะก็ไม่มีอะไรมากแล้วนะครับไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านด้วยนะครับที่เข้ามาดูนะครับโอเคนะครับผมก้าวนะครับไว้เจอกันอีกทีคลิปหน้านะครับผมขอบคุณครับ